สาธุใครดูวิดีโอนี้ ได้จนจบแล้ว กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอให้ถูกหวย ทุกงวดทุกงวดนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ มาอยู่ในสวนมะม่วงโชคอนันต์ นี่แหละครับฟ้าหลังฝน หลังจากที่แห้งแล้งมานานครับ อำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัย อยู่หลังหมู่บ้านกาลเกตนะครับพื้นที่นี้ อันนี้กล้วยกลับหัวนะครับปลูกไว้ ผมเอา หน่อกลับลงไปในดิน คว่ำหัวลง นี่ครับขึ้นมา2ต้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ดูบ่อยๆนะครับ วันนี้ก็มา ฉีดพ่นจุลินทรีย์3สหายครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง บิวเวอเรียและก็ BT ครับ หรือบาซิลัสทูเรนเยซิสนะครับครับที่ภาษาวิชาการเขาเรียกกัน ครับให้ดูก่อนฉีดครับว่าเป็นแบบนี้แล้วอีก10วันผมจะมาทำคลิปให้ชมใหม่ครับ นะครับมีหนอนกินขั้วมันยางไหลเต็มลูกเลย นะครับ ตามลำต้นก็มี ยางไหลครับ พอฉีดไปแล้วก็มาดูผลกันครับ ครับนี่แหละครับ มาพร้อมกัน3ท่าน ครับจุลินทรีย์ นี่ครับบิวเวอเรียครับ นี่ครับ เริ่มติดบ้างแล้วเท่า หัวไม่ขีดไฟ ก็ไม่รู้ว่าจะติดหมดหรือเปล่าครับ ทุ่งนี้เขาเรียกว่าทุ่งสะเดานะครับเนี่ยที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย นี่ติดใหม่ครับฟ้าลั่น อันนี้ก็โชคอนันต์ครับ มะม่วงพันล้านของอำเภอศรีนครครับ อันนี้ BT ครับผม บาซิลัส อะไรนั่นแหละครับ วิธีการ ทำผมไม่กล้า ที่จะทำให้ท่านชมนะครับ จะให้ดูแต่ผลงานแหละครับ เพราะว่า อาจจะติดข้อกำหนดของ YouTube อาจโดนแบนปิดช่องได้ เพราะว่าในเรื่องของการทำคลิปซ้ำนั่นเอง เขาทำกันมาเยอะแล้วครับ เขาทำกันมาให้ดูใน YouTube กันมานานแล้ว แต่ถ้าใครทำใหม่นี่มีสิทธิ์ อาจถูกแบนได้ครับ การฉีดนะครับ ผมจะเน้นไปที่ลำต้นครับ ส่วนของกิ่ง ไม่เน้นใบ ครับ ฝากถึงท่านใดที่ต้องการรับประทานมะม่วงที่ ปราศจากสารพิษนะครับ ติดต่อมาได้ครับผมทักไปที่เฟซผมครับ อัศวินรูปทรง เฟซปัจจุบันผมนะครับ ส่งไปที่กล่องข้อความนะครับ แล้วเราค่อยคุยกัน ผ่านระยะเวลาการฉีดไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายให้ท่านชมใหม่ครับว่า หลังจากฉีดแล้วเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามผมไว้นะครับ เดี๋ยวจะได้ดูผลงานของจุลินทรีย์ทั้ง3สหายนะ จริงๆแล้วยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ผมยังมี ไตรโคเดอร์มาอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้เอามาให้ชม สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ติดตาม ทุกท่าน และกดไลค์กดแชร์ทุกท่านนะครับ จงถูกหวย ร่ำรวยกันทุกคนครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ ครับผม สวัสดีครับ